ทำเมนูฮิตติดกระแสอยู่ตอนนี้ โบไถฟีดไปเจอช่องแม่ตุ๊ก จอยชวนกินค่ะ ชื่อช่องแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน ในคลิปเขาจะเอาพริกหยวกเขียวไปผัดค่ะทุกคน หรือว่าไปทอดกับน้ำมันแล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมประมาณนั้นเลย แต่แม่โบจะเอาไปทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แม่โบก็คลุกซอสแล้วก็เอาไปทอดที่อุณหภูมิ 180 องศาประมาณ 13 นาทีค่ะ แล้วแม่โบก็พบว่าเปลือกกับซอสมันไหม้ค่ะทุกคน เลยต้องแกะออกแล้วก็เอาไปคลุกซอสใหม่ค่ะ ก็ในคอมเมนต์เขาบอกว่าให้ใส่แดงกับมะนาวด้วย จะอร่อยยิ่งกว่า อ่ะ ไหนๆก็ทำแล้วก็ลองใส่หอมแดงกับน้ำมะนาวไปด้วย ก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ไปชิมกันค่ะทุกคน เนี่ยหน้าตามันก็ดูเหมือนยำพริกหยวกอะไรประมาณนั้นนะคะ ชิมไปหลายคำเลยค่ะทุกคน บอกว่าคนที่ไม่ชอบเผ็ดอย่ากินเยอะนะคะ เดี๋ยวจะแสบท้องเหมือนแม่โบ ถ้าถามว่าจะยังทำอีกไหมก็อาจจะยังนะคะ สำหรับเมนูนี้ สำหรับวันนี้แม่โบไปก่อน บ๊ายบาย